สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มีสายด่วนลาวพัฒนามาฝากเนาะครับผมสำหรับสายด่วนลาวพัฒนาวันนี้มีตัวไหนบ้างไปดูกันครับ สายด่วนลาวพัฒนาวันที่ 11 เดือน 9 ปี 67 เนาะมี 45 41 51 65 63 53 61 13 46 43 11 18 25 เนาะนี่คือสายด่วนลาวพัฒนาเนาะตารางพารวยวิน 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวก็วินเอาอยู่ในนี้เนาะนี่เลย 451 651 เนาะ461 อะไรก็จับเอาเนาะอยากจับเอา แต่หนุ่มโชคจับให้แล้ว นอกเหนือจากนี้ก็อยากจับตัวอื่นก็จับได้เนาะตารางพารวยวิน 2 ตัว 3 ตัวก็วินเอาเลยเนาะมี 653 451 613 643 461 431 เนาะนี่คือ 3 ตัวตรงที่หนุ่มโชคจับให้ ถ้าไม่ชอบในนี้ก็ไปจับเอาใหม่ก็ได้เนาะชุดนี้หนุ่มโชคจัดให้แล้วโอเคครับผมวันนี้เน้นให้ที่ 45 41 51 63 53 2 43 11 แล้วก็ 61 เนาะครับผมแคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเลย นี่คือลาวพัฒนาใบม่วงเนาะด่วนๆเลยเนาะเดี๋ยวจะไปรีบไปลงให้ เพราะว่าเพิ่งได้มาด่วนๆเลยโอเค วันนี้เราก็มาพบกันกับปู่เด้อปู่ของเราก็เหมือนเดิมแหละถ้าไม่สวดก็ไม่ได้เนาะต้องสวดพร้อมกันเด้อตามที่ผมบอกนะโมสามจบแล้วก็สวดเอาเนาะสวดเอาเลยพุทโธอิติปิโสภควาพุทโธอิติปิโสภควาติอิติปิโสภควาอะระหังอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธสาธุสาธุสาธุขอให้เลขสายด่วนลาวพัฒนาหนุ่มโชคแตก2ตัว3ตัวด้วยเทินสาธุสาธุสาธุครับผมนี่คือหวยลาวพัฒนาสายด่วนเนาะโอเคครับผมแคปหน้าจอเลยแล้วหนุ่มโชคจะรีบไปลงให้โอเคครับผมแคปหน้าจอเลยครับ1 2 3แคปหน้าจอเลยโอเคครับเจอกันหลังหวยออกเนาะเดี๋ยวจะรีบไปลงไม่ทันโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับรวยๆๆทุกคนนะครับ